มีนักเรียนหลายท่านถามว่ามีคอร์สออนไลน์สบู่เหลวหรือไม่ แล้วที่มีนี่เป็นสบู่แบบธรรมชาติหรือใช้สารลดแรงตึงผิวที่เป็นเคมี และมีการปรุงไหม เดี๋ยวครูสุมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะครูสุนะคะ สุพรรณวดีศิลารัตน์ครูสอนทำสบู่อยู่ในกลุ่มปิด Facebook เรียนทำสบู่สไตล์สุพรรณวดี และครูยังมีเพจโรงงานผลิตสบู่รับทำแบรนด์สบู่ by ครูสุ แล้วก็มี ไลน์ แอด เอส ไอ เค อาร์ ยู เอส ยู ครูสุนะคะ วันนี้ครูจะมาคุยเรื่องคลาสออนไลน์สบู่เหลวที่ครูสอนอยู่ รายละเอียดเป็นอย่างไร มีสอนอะไรบ้างตามไปดูกันนะคะ คลิปแรกๆนะคะ ครูจะสอนแบบไลฟ์สดคือเป็นการพูดคุยและแนะนำคลาสที่จะเรียนว่าเราจะเรียนอะไรบ้าง เราจะเรียนตั้งแต่พื้นฐานน้ำที่ใช้ทำสบู่เหลว ด่างที่ใช้น้ำมันที่ใช้เป็นอย่างไร เหมือนเราเรียนกับครูเลยค่ะ บางท่านอาจจะว่าเยอะไปหมายความว่าช้าก็เลื่อนๆเอานะคะ คืออย่างน้อยเราต้องรู้ว่าสบู่เหลวธรรมชาตินี้เกิดจากอะไร มันเกิดจากน้ำมันธรรมชาติทำปฏิกิริยากระด่างโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์และรายละเอียดเป็นอย่างไร ครูจะมีทั้งหมด สี่สิบสาม คลิปนะคะในเรื่องอย่างนี้ เราจะเห็นว่าการทำสบู่เหลว เริ่มต้นจากน้ำมันทำปฏิกิริยากระด่าง แต่จะใช้ด่างเท่าไหร่นั้นอยู่ที่กรดไขมันในน้ำมัน เพราะกรดไขมันในน้ำมันนั้นใช้ด่างไม่เท่ากัน ครูก็จะสอนวิธีการคำนวณ สอนดูว่ากรดไขมันในน้ำมันแต่ละตัวมีตัวไหนบ้าง และอย่าลืมว่าโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ที่ขายกันในไทยนั้นความเข้มข้นจะต่างกัน เราจึงต้องมีการตั้งค่าด่างต่างกัน คุยเรื่องน้ำน้ำมันเสร็จแล้วต้องออกแบบสูตรแล้วว่าเราต้องการสบู่เหลวที่ได้นี้เป็นอย่างไร จะใช้น้ำมันอะไรเราก็ออกแบบเองได้ แต่เราต้องเข้าใจว่าถ้าใช้น้ำมันแข็งปฏิกิริยาก็จะเร็ว น้ำมันอ่อนปฏิกิริยาช้า ครูก็จะสอนว่าหลังจากมันเจลเรียบร้อย สบู่สุกใส แล้วปิดเปิดไฟอ่อนตุนข้ามคืนไว้เลย ก็จะจบการทำหัวสบู่ และครูก็จะสอนวิธีการเทสว่าสบู่ใสหรือไม่ใสอย่างไร เมื่อสบู่ใสแล้วเราก็จะละลายหัวสบู่ ก็จะเป็นสบู่เหลว ทีนี้เป็นสบู่เหลวแล้วยังไงเราต้องเติมความชุ่มชื้นให้เขา ครูก็จะใช้กลีเซอรีนเพิ่มความชุ่มชื้น แต่ค่า พี เอช ของสบู่มันจะเป็นด่างมากเลย เพราะปฏิกิริยาเขาเป็นปฏิกิริยา saponification เราต้องมีการปรับ พี เอช ของเขาด้วยอะไรก็ได้ที่เป็นกรด ในสูตรครูก็จะใช้บอแรก วิธีการคำนวณบอแรกเป็นอย่างไร ใช้อย่างไร การใช้ซิตริก การใช้น้ำหมักอะไรเหล่านี้ค่ะ พอเราปรับเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาเรื่องน้ำหอม อย่าลืมว่าน้ำหอมเรา เราต้องละลายด้วยตัวทำละลายน้ำหอม ส่วนมากเราจะใช้ทวีน ยี่สิบ คราวนี้ก็อยู่ที่ว่าน้ำหอมเราแหละว่า มันประกอบด้วยอะไรบ้าง ซึ่งเราไม่รู้อะค่ะ เพราะเราซื้อสำเร็จรูปมาแล้ว เราก็ละลายทวีนหนึ่งต่อหนึ่ง สองต่อหนึ่ง หมายถึงว่าทวีนสองน้ำหอมหนึ่ง สามต่อหนึ่ง สี่ต่อหนึ่ง ไม่งั้นน้ำหอมเราจะไม่เข้าไปอยู่ในเนื้อสบู่ มันจะลอยหน้าอยู่ อะไรที่เป็นของเหลวแล้วใส่น้ำหอม เราต้องใช้ตัวทำละลายน้ำหอมนะคะ นอกจากทำสบู่เหลวทั่วๆไปแล้ว ตัวที่ยากปราบเซียน หรือว่าที่ทุกคนกังวลกันคือสบู่เหลว น้ำมันมะกอก เพราะส่วนมากทำกันแล้วไม่ใส ครูก็จะสอนวิธีการแก้ว่าทำยังไงจะให้มันใส สรุปใสทุกตัวนะคะเมื่อทำสบู่เหลวใสกันได้แล้ว และสบู่เหลวที่ขุ่นๆหนืดๆสีมุกๆที่น่าใช้มีวิธีการอย่างไร เราก็ต้องกลับมาเรื่องน้ำมันว่าน้ำมันอะไรที่ทำสบู่เหลวแล้วไม่ใส มันก็ต้องมีสิ่งที่ตรงกันข้าม น้ำมันอะไรที่ทำแล้วใส น้ำมันอะไรที่ทำแล้วสบู่ไม่ใส เราก็ต้องเลือก ทีนี้เราก็ต้องปรุงสบู่ที่ไม่ใสเนี่ยค่ะ แต่สบู่สุกนะคะ สบู่สุกแต่ว่าสบู่ไม่ใสทำยังไงเขาจะหนืด ไม่ตกตะกอนไม่แยกชั้น เราก็ต้องมีตัวตระกูลกัมทั้งหลายใส่ไป ครูจะสอนการใช้แซนแทนกัมละลายทำเป็นสบู่ที่มันดูน่าใช้สบู่ขุ่น ในคลิปครูก็จะมีการสอนการสกัดสมุนไพรที่เอามาใช้ทำสบู่เหลว ส่วนมากครูจะใช้เป็นเทคนิคแอลกอฮอล์ เราก็สกัด ด้วยแอลกอฮอล์ พอเราสกัดด้วยแอลกอฮอล์ เราก็ต้องทำเทคนิคแอลกอฮอล์ เป็นการย่นระยะเวลาให้เร็วขึ้น แล้วก็ต้มไล่แอลกอฮอล์ให้ออกไป เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้สมุนไพรที่ใช้แอลกอฮอล์สกัดมาทำสบู่เหลว โดยเราไม่ต้องใส่สบู่เหลวที่เป็นผงสมุนไพรใส่ไป ซึ่งมันไม่น่าใช้ เราจะวิธีการสกัดนะคะ เทคนิคแอลกอฮอล์นี่จะย่นระยะเวลามากเลย มันจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง แทนที่สบู่ปกติเราจะตุ๋น สามสี่ ชั่วโมงขึ้นไป นอกจากแอลกอฮอล์แล้วเรายังมีกลีเซอรีน แต่สีก็จะเข้มหน่อยค่ะ การใช้กลีเซอรีนมาละลายด่าง แปลกดีไหมคะ ครูสอนให้ทั้งรายละเอียดการทำกลีเซอรีนย่นระยะเวลา เราย่นระยะเวลาด้วยแอลกอฮอล์ นอกจากนี้ครูยังมีการสอนทำสบู่เจลหรือเยลลี่ดึงดังดึงดังอีกค่ะ คือเนื้อเขาจะเด้งเด้งหนืดๆ พร้อมมีสูตรให้โหลด การทำสบู่ที่เป็นเนื้อเจลหรือเยลลี่นั้นคือต่างประเทศจะนิยม เพราะว่าเด็กน้อยอะค่ะ หรือเราเป็นพ่อแม่บางทีเราจะปั๊มสบู่มือนึง หรือจะให้ลูกใช้เนี่ยกระเด็นทั่วไปหมด แต่ถ้าทำเป็นเจลแล้วมันอยู่ในกระปุกมันน่าใช้กว่า เราจะไม่พูดว่ามันเปลืองหรือไม่อะไรยังไง แต่สะดวกในการใช้และพกไปไหนก็ง่าย เนี่ยค่ะนี่คือสบู่เหลวสูตรเจลหรือเยลลี่ของครูนะคะ เวลาใช้แล้วก็ควักควักมาใช้ ส่วนมากจะต้องเป็น น้ำมันมะกอกแล้วก็เป็นน้ำมันที่มีความสะอาดนิดหน่อยแต่เหมาะมากสำหรับล้างหน้าล้างจุดซ่อนเร้นหรือให้เด็กน้อยใช้ตัวนี้น่าสนใจเราพูดถึงเรื่องธรรมชาตินะคะพอจะนึกภาพออกกันไหมครูสอนหมดเลยนะคะแล้วครูก็ยังมีหลักสูตรที่ทำสบู่เหลวสำหรับซักล้างในคลิปออนไลน์ครูจะให้สูตรอย่างนี้เลยนะคะมีทั้งเนื้อเรื่องและมีสูตรที่ไปโหลดเก็บไว้ได้ไม่ต้องห่วงว่าเรียนออนไลน์สบู่เหลวครูแล้วทำไม่เป็นบางคลิปอาจจะช้าหน่อยเพราะครูสอนแบบไลฟ์บางคลิปนี่ครูจะทำไปพร้อมนักเรียนถ้าใครดูก็จะรู้ว่าทำพร้อมครูเลยครูจะสั่งการบ้านไว้ว่าคลิปหน้าจะสอนอะไรให้เตรียมเลยมั่งนักเรียนก็เตรียมตามแล้วก็เปิดคลิปต่อไปตามเลยนะคะรับประกันว่าทำเป็นค่ะจะเห็นว่าคลิปออนไลน์ที่ครูทำรวบรวมเทคนิคและวิธีการที่ใช้กันในโลกใบนี้เลยนะคะสำหรับการทำสบู่เหลว นอกจากเป็นธรรมชาติเรายังมีเทคนิคย่นระยะเวลาด้วยกลีเซอรีนย่นระยะเวลาด้วยแอลกอฮอล์การสกัดสมุนไพรด้วยแอลกอฮอล์การทำสบู่เหลวแบบขุ่นเนื้อมุกแล้วก็การทำสบู่เหลวน้ำมันมะกอกที่สำคัญเรามีสูตรการทำสบู่เจลและเยลลี่หรือใครอยากจะทำน้ำยาล้างจานน้ำยาซักผ้าด้วยสบู่เหลวธรรมชาติก็ทำได้รวบรวมเทคนิคที่ทันสมัยที่สุดสำหรับตอนนี้นะคะในเรื่องสบู่เหลวเป็นอย่างไรคะคลาสที่สอนน่าสนใจไหมคะถ้าไม่อยากลองผิดลองถูกดู YouTube แล้วก็ยังไม่เข้าใจทำไมเราต้องใช้น้ำมันตัวนี้ทำไมเราต้องใช้ละลายน้ำหอมแบบนี้ลงคลาสเราครูได้เลยค่ะสามารถทักเข้าไปถามพูดคุยกันได้ที่เพจโรงงานผลิตสบู่รับทำแบรนด์สบู่ by ครูสุหรือ ไลน์ แอดครูสุหรือแอดเข้ากลุ่มเรียนกลุ่มปิดใน Facebook นะคะเรียนทำสบู่สไตล์สุพรรณวดีครูจะมีทีมงานคอยตอบคำถามแล้วก็อำนวยความสะดวกให้พบกันใหม่ episode หน้าสวัสดีค่ะ